สวัสดีครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ หลังจากห่างหายกันไปโดนพอสมควรนะครับ มาในมื้อนี้หนุ่มเมืองดำกาได้มีโอกาสพาทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ ซึ่งที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็สิเป็นการจัดงาน VIJITR นะครับ VIJITR@RAYONG นะครับ ซึ่งเป็นการจัดงานต่อเนื่องจากงาน VIJITR เจ้าพระยา ในช่วง การจัดประชุมเอเปกที่ผ่านมานะครับ โดยการจัดงาน VIJITR นี้ก็สิจัดทั้ง5ภาคของประเทศไทยนะครับ เพื่อเป็นการต่อยอด นะครับ ซึ่งงาน VIJITR นี้ก็สิเป็นงานแสดงไฟนะครับ เดี๋ยวสิมีความสวยงามจั่งใดสิพาทุกท่านครับไปชมกันครับ ครับสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ก็เพิ่นก็กำหนดจัดขึ้นตั้งแต่ในช่วงวันที่ 27 พฤษภาคม 2566 นะครับยาวไปจนถึงวันที่ 4 มิถุนายน 2566 นะครับ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งสถานที่จัดงานก็คือ บริเวณ พระเจดีย์กลางน้ำนะครับแล้วก็เป็นแถบป่าชายเลนนะครับ โดยการจัดงานในครั้งนี้เพิ่นก็มีการ แสดงไฟ โดยเทคนิคพิเศษนะครับ โดยเนรมิตเอา เส้นทาง เดินสะพานชมป่าชายเลนนะครับ ในพื้นที่แห่งนี้เป็นสถานที่จัดแสดงนะครับ ที่มีความสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวขอไปชมกันเลยครับ ครับและนั่นก็คือการแสดงไฟภายในงาน VIJITR@RAYONG นะครับ ซึ่งเพิ่นก็มีสโลแกนว่าขุมทรัพย์แห่งภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งจังหวัดระยองก็ช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นฤดูผลไม้อีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ สาเหตุที่เพิ่นจัดขึ้นก็เนื่องจากว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ภายในเขตภาคตะวันออกนะครับ โดยใช้จังหวัดระยองเป็นพื้นที่หลัก ในการกระจายนักท่องเที่ยวออกไปสู่จังหวัดต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านก็สามารถส่งความคิดเห็นมาเพื่อ ติชมและก็แนะนำ ในการจัดงานในครั้งนี้ได้นะครับ โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านสิได้ช่วยติดตามเป็นกำลังใจต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็หนุ่มเมืองน้ำดำสิขอลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ